เอาละครับกลับมาอยู่ตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับเป็นไงลีลาของอาเธอร์
โอ้สุดยอดมากอ่ะไม่คาดคิดเลยนะว่าจะน็อกแบบนั้นอ่ะไวมากครับ
สลับขาเตะ
โอ้โห
หลับเลยนะครับแม่พักผ่อนสบายเลยนะครับเพชรสุพรรณสงสัยเมื่อคืนนี้นอนไม่เต็มอิ่มนะครับผมเอาละครับคู่ที่2ในการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดยะลานะครับเจ้าของส่วนสูง 166 เซนติเมตรอายุ 19 ปีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับสายฝน รัตนภานุ
In the red corner from Thailand, สายฝน รัตนภานุ
และนักชกมุมน้ำเงินนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับอายุ 18 ปีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับค้างคาวแดง ฮัวโรงน้ำแข็ง
In the blue corner from Thailand, ค้างคาวแดง ฮัวโรงน้ำแข็ง
ครับก็ผ่านไปนะครับแม่โดดเตะ2ชั้นเข้าปลายคางนี่หลับสนิทเลยนะครับ มาถึงคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างสายฝน รัตนภานุทางด้านมุมแดงนะครับค้างคาวแดง ฮัวโรงน้ำแข็งน้ำเงินนะครับประวัติคู่นี้ครับคุณพิเชษครับเชิญเลยครับ
คู่ที่2นะครับของศึกมวยไทยเมกาไฟต์ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างสายฝน รัตนภานุนะครับ นายฮาเซนวันนี้นักชกวัย 19 ปีเจ้าของแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 16 นะครับ นักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับเจ้าของผลงานการชก 53 ครั้ง ชนะ 40 แพ้ 13 หัวหน้าค่ายก็คือท่านผอ.พิทยารัตนพันธ์นะครับ นี่คือนักชกจาก 3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับ มาดูฟอร์มหลังของทางฝ่ายสายฝนกันนะครับ เริ่มจากการเอาชนะคะแนนครับเดอะกราฟพัทยา แล้วก็มาแพ้กาก้ามแปะบินบุรีครับครั้งล่าสุดนั้นไปชนะน็อกยอดมงคลศิษย์ซอแอนครับยก 3 ที่จังหวัดยะลานะครับ นี่ก็คือนักชกที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นถึงกับกล่าวชมเลยนะครับว่าเป็นต้นแบบของเยาวชนไทย ใน3จังหวัดชายแดนใต้นะครับใช้กีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้กีฬามวยนั้นนะครับ สร้างชื่อเสียงเป็นต้นแบบของเยาวชนครับ3จังหวัดชายแดนใต้ด้วยนะครับสายฝน รัตนภานุ ส่วนด้านคู่ชกนะครับ ค้างคาวแดงฮัวโรงน้ำแข็งครับนักชกวัย 18 ปีมีชื่อจริงว่านายวัชริศสังคำสูง 167 เซนติเมตรนักชกจากกุยบุรีครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชกมาทั้งหมด 90 ครั้งครับชนะ 70 แพ้ 20 ครั้ง ฟอร์มหลังของ ค้างคาวแดงครับฮัวโรงน้ำแข็งหรือว่าสเกษมชีพเดิมนะครับ ก็มีชนะคะแนนเสือพรัญชัยครับที่จังหวัดนนทบุรีแพ้คะแนนวิวเพชรโกศล ซึ่งจะชกเป็นคู่ต่อไปนะครับแล้วก็แพ้คะแนนวันมีโชคศักดิ์บุรีรัมย์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้มีคุณพ่อมาเชียร์ด้วยนะครับแต่ว่าคุณแม่นั้นดูทีวีอยู่ที่บ้านครับพี่พาผ่องครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนรายการนาว26นะครับ เป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร โปโลแรงทุกพิกัด แรงทะลุพิกัดเครื่องยนต์และเครื่องมือการเกษตรปั๊มน้ำโปโลสินค้าคุณภาพนำเข้า จัดจำหน่ายโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน ยูโรเค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ
ครับ นี่เป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่างสถานีโทรทัศน์ดิจิทัล now26 กับเวิลด์สปอร์ตกรุ๊ปและสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับ ศึกมวยไทยเมกะไฟท์ ทุกวันศุกร์ครับ 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 2 ชั่วโมงครับ มันกว่าสนุกกว่าเข้มข้นกว่า นี่คือ motto ของ ศึกมวยไทยเมกะไฟท์ แม่คุณจิมมี่ครับไฟแรงครับอยู่ทางด้านขวามือถอดมงคลให้กับค้างคาวแดงฮัวโรงน้ำแข็ง ก็ฟิตซ้อมอยู่กับคุณเบี้ยวลูกมะขามหวานนะครับ สายมือครับสายฝน รัตนภานุ นักชกจากจังหวัดยะลานะครับ อย่างที่เรียนไว้ถือว่าเป็นต้นแบบของเยาวชนครับ3จังหวัดชายแดนใต้ ก็มาคว้าแชมป์ก็ที่เวทีมวยลุมพินีแห่งนี้แล้วพี่ขาวพอง
ครับโอ้โหนี่ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศภายในสนาม
ครับ
วันนี้โอ้โหแน่นขนาดเลยนะครับ
คึกคักจริงๆ
ครับ นี่ คุ้นเคยกันนะครับระหว่างพี่เลี้ยงกับแฟนหมัดมวยในสนามนี่แหมคุ้นเคยกัน คู่ที่สองนะครับคู่แรกนี่เตะปลายคางหลับมาแล้วนะครับคู่สองเป็นยังไงนะครับเชิญเลยครับ
ที่เตะปลายคางหลับแต่คนที่หลับคือนักมวยไทยเรานะครับ คนที่ชนะน็อกคืออาเธอร์สิงห์ป่าตองครับเตะปลายคางนะครับโดด2ชั้นอ่ะไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นเรื่องของกีฬา
อย่าย้ำ อย่า ก็ผมบอกแล้วไงฮะว่ามันอยู่เมืองไทยนานอยู่จนได้ภรรยาเป็นคนไทยแล้วอ่ะ แต่เรื่อง
ก็ลูกกลายเป็นลูกครึ่งไปแล้วนะ
ใช่ ก็ต้องถือว่าเป็นคนไทยไปแล้วล่ะครับอาเธอร์
พูดไทยได้แล้วพรุ่งนี้จะเดินทางกลับ
ครับ
ไปหาครอบครัวนะครับที่ฝรั่งเศสเมืองเลออาฟ และเอาชัยชนะไปฝากพ่อแม่พี่น้องครอบครัวที่บ้าน ส่วนภรรยากับลูกอยู่ที่ภูเก็ต
ครับ
เลี้ยงลูกอยู่ทางนี้ก่อน2 เดือนเดี๋ยวกลับมาใหม่
ตอนนี้ทั้งคู่นี่คู่สองเนี่ยแหมเริ่มเปิดฉากมานี่เริ่มออกอาวุธกันเลยนะครับเพราะว่า อย่างคู่แรกนั้นยกหนึ่งไม่ค่อยทำอะไรยกสามนี่เตะหลับเลย
ครับ
แต่คู่นี้นะครับยกหนึ่งนี่เริ่มแล้วเริ่มขยับออกจังหวะออกอาวุธกันแล้ว
ซ้ายกับซ้ายทั้งคู่นะครับ แสดงว่าผมว่าท่านนายกนี่ดูทีวีนะดูมวยด้วยเพราะว่าถึงกระดาษเกยเอ่ยถึงสายฝนว่าเป็นต้นแบบเยาวชนทางภาคใต้เลย
ครับ ก็ต้องบอกว่า
แสดงว่าท่านก็สนใจมากนะครับ
ใช่ครับ ชอบชื่นชอบศิลปะมวยไทยนะครับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา สายฝนนี่เองก็ถือว่าเป็นฮีโร่ของ3จังหวัดชายแดนใต้นะครับพอได้แชมป์มวยรอบจากวิกหมอชิดกลับไปนี่โอ้โหมีรถแห่แล้วก็มีแฟนมวยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดยะลานี่ต้อนรับกันเต็มที่เลย
ครับ
ท่านพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดีนะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเองก็ เป็นคนที่ชื่นชอบมวยอีกคนหนึ่งเลยครับเพิ่งจะจัดสายฝนนี่ชก แล้วก็ชนะยอดมงคลศิษย์ซอแอนมานะครับล่าสุด เมื่อวันที่5 เมษายนนะครับ
สำหรับผมเองนี่ก็เคยไปร่วมกิจกรรมทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้กับซายิดข่านนะซายิดข่านกุลามาหมัดไปนราธิวาสเมื่อสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ เขาก็ซายิดข่านเองนี่ก็นักมวยเก่าลูกน้องเก่า ก็ไปทำมวยเหมือนกันเปิดค่ายซ้อมมวยกันนี่แหละก็เด็กๆในท้องถิ่นก็ถือว่า มีกิจกรรมที่น่าส่งเสริมอีกรายการหนึ่งนะครับสายิดข่านกุลามาหมัดครับ
ดูครับสายฝน รัตนภานุ ลูกศิษย์ของท่านผอ.พิทยาครับ ว่าที่ประธานชมรมมวยสยามภาคใต้ คนต่อไป
ครับผอ.พิทยารัตนพันธ์นะครับ แล้วก็มีท่านภานุอุทัยรัตน์นะครับให้การสนับสนุนครับ เดินเข้าหาครับทางด้านของสายฝน แข้งซ้ายเจอซ้ายโต้ครับ ค้างคาวแดงนี่แหมซ้ายจัดจ้านอยู่แล้วนะครับกระแทกหมัดขวา ซ้ายครับเติมเข้าให้
แต่ซ้ายแน่นนะครับแต่ซ้ายบริเวณต้นแขน สายฝนเองก็เป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนนะครับเดินเข้าหา ค้างคาวแดงก็รอจังหวะนะครับหนีแข้งซ้าย หมดยกที่หนึ่งครับพักสักครู่ครับ
ตรงนี้เป็นที่จอดรถคนพิการนะครับ
นี่นายรู้ไหมว่าฉันลูกใครอยากมีเรื่องใช่ปะ
รบกวนด้วยนะครับ สุดยอดเลยพี่
กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ลิโพ
ใบกว้างต้องช้างแดง
พี่ช้างหญ้ามันขึ้นเยอะอย่างเนี้ย
ใบกว้างต้องช้างแดง
ทำไมใบกว้างต้องช้างแดงล่ะพ่อ
เคมีเกษตรช้างแดง 40 ปี เพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกร
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าช่วงเวลาดีๆกับลูกน้อย และสิ่งที่ช่วยให้เขามีความสุขยิ่งขึ้นก็คือความแห้งสบายตัว ฉันจึงเลือกแป้งเด็กแคร์ไฮคามินเท่านั้น ที่มีสูตรเฉพาะช่วยลดผดผื่น และปกป้องความเปียกชื้นเหนือชั้น
เพราะแคร์จึงไม่มีอะไรมากั้นกลางระหว่างความสุขของคุณและลูกน้อย แคร์โฉมใหม่ แคร์คุณมากกว่าเดิม
คุณผู้ชมคะมวยไทยเมกาไฟท์คู่ที่ 2 ยกที่ 1 เริ่มต้นไปแล้ว ต้องบอกว่าบรรยากาศเข้มข้นไม่แพ้คู่แรกเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างเวทีกันหน่อยค่ะ พี่ธวัฒน์ประเชียร์รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
วันนี้คิดว่าคู่ไหนข้างไหนจะชนะฝ่ายแดงหรือน้ำเงิน
คิดว่าแดงครับ
จากทางมวยแล้ว
คิดว่าสายฝนฮะ
ลองดูนะคะว่าสายฝนจะชนะหรือเปล่ากลับไปชมความสนุกบนเวทีเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องพลอยปิยวันครับปรเมศวานิชนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้างบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดเคมีเกษตรช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกร ด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานนะครับกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงแผ่นหลังคาโพลีมั่นใจใช้ลูมิน่าโทร 028135103-4 โมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์ซันซิเย่โสมซานซีเพื่อชีวิต ขับแกร็บคาร์ครับทุกวันรวยทุกวันสนใจสมัครแกร็บคาร์นะครับได้ที่สนามมวยลุมพินีครับทุกวันเสาร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาครับหรือว่าโทร 02 021 2500 @ID Line ได้ที่ @gcth ครับ
บนเวทีนะครับบนเวทียก2แม่นี่เปิดเกมเลยนะครับสายฝนมีแข้งซ้ายหมัดซ้ายเมื่อสักครู่นี้ต่อยตรงเปรี้ยงเข้าไปนี่แม่คน แฟนมวยนี่ฮือแล้วเอาแข้งซ้ายของค้างคาวแดง ว่าหวดบับเข้าไปสีข้างเหมือนกันเอาแล้วครับสนุกแน่ครับมวยคู่นี้ครับ
ซ้ายกับซ้าย ซ้ายใครจะออกก่อนใครจะแน่นกว่ากันครับนี่ครับแข้งซ้ายค้างคาวแดงมาแล้วครับเก๋าเกมครับนักค้างคาวแดงเนี่ย อายุน้อยกว่าปีนึงครับแต่ว่าพูดถึงประสบการณ์มวยแล้วถือว่าค่อนข้างจะมีภาษีกว่าครับเหนือกว่า
ครับ แม่ค้างคาวแดงมาล็อกได้เมื่อสักครู่นี้สายฝนนี่ก็ทิ่ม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 แต่ ในที่สุดก็หักลงไปได้นะครับ ซ้ายกับซ้ายนะครับแล้วก็มีอาวุธแข้งเป็นหลักด้วยแม่สายฝนต่อยซ้าย ตอนนี้ค้างคาวแดงตัดล่างแม่ ตัดล่างนี่หัวทิ่มไปเลยนะครับสายฝน
ใช้เหลี่ยมสู้นะครับ เอาละครับดูการชิงจังหวะกันซ้ายกับซ้ายครับถือว่ามาทางเดียวกัน สายฝนลากแข้งซ้ายมา ออกขวาครับเท้าหน้าสายตาหมัดเสริม ค้างคาวแดงตั้งรับรัดกุมเกี่ยวขาเกี่ยวขายิงหมัดซ้ายมาแม่ ฮุกซ้ายครับสายฝน
แม่แต่แข้งซ้ายของค้างคาวแดงนี่ประมาทไม่ได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าแม่ฮุกขวาแล้วแม่ทำท่าจะเตะไม่เตะนะครับ สายฝนขยับเข้าหาเตะซ้ายหลุดนะครับโดนต่อยซ้ายอีกทีหนึ่งระวงใน ยังแต่งตัวกันอยู่นะครับยัง ไม่ได้นะครับตีไม่ได้กรรมการต้องแยกออกมาใหม่
เปิดเกมกันใหม่ ขยับมา แข้งซ้ายคิดนานนิดนึงครับสายฝน รัตนภานุครับขาเข่าแดงออกซ้ายมาซ้ายแน่น ตอนนี้ คิดนานแล้วครับสายฝนทำยังไงดีครับเพราะว่าอาวุธจุกจิกมากครับค้างคาวแดงดูครับขวาขยับเกี่ยวเกี่ยวแล้ว คืนไหมคืนซ้าย
โอ้แข้งซ้ายของค้างคาวแดงนี่ ออกไปแต่ละครั้งแต่ละดอกนี่โอ้โหกระเทือนซางแล้วนะครับ แล้วสายฝนเองนี่แม่โดนเตะอ้าวหมดยกซะก่อนครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
เอาวันนี้ครับ
ใหม่วอลไอศครีมแซนด์วิชไอศครีมเข้มข้นรสช็อกโกแลตและกลิ่นวานิลา ประกบด้วยบิสกิตนุ่มๆ อร่อยเต็มคำ เย็นฉ่ำต้องลอง
อาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนแอนตาซินเจล ท้องอืดจุกเสียดแน่นโรคกระเพาะอาหารแอนตาซินเจล แอนตาซินเจล
มาดูภาพช้านะครับนี่โหตัดล่าง สายฝน หงายท้องไปเลยนะครับนี่ แยบขวาค้างคาวแดงแล้วเตะซ้ายเข้ามาโอ้โห แม่เต็มหน้าท้องเลยนะครับทางด้านสายฝน มาว่ากันต่อนะครับ เช็ดเนื้อเช็ดตัวเสร็จมาว่ากันต่อครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับไพรัตน์ดิษฐาพร ให้สัญญาณนะครับการชก ของมวยคู่ที่2ศึกมวยไทยเมกาไฟต์ จากสนามมวยลุมพินีรามอินทราครับพบกันทุกวันศุกร์ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม นี่ครับ ไทยเจอไทยและมีไทยปะทะต่างชาติอย่างน้อยๆรายการละ1คู่นะครับ มาดูครับซ้ายกับซ้ายครับสายฝนเดินเร็วขึ้นแล้วครับ จังหวะเป็นรอง
แหมสายฝนก็มีหมัดซ้ายแล้วครับ ศอกซ้ายทีหนึ่งศอกซ้ายดูค้างคาวแดงศอกสวนคืนค้างคาวแดงเตะซ้ายสูงต่อยหนึ่งสองฟันศอกซ้ายเข้ามาโดนสั่นไปแล้วครับตอนนี้สายฝน โดนศอกซ้ายเข้าไปอีกแม่สั่นเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ต้องประคองตัวเลยครับสายฝน
โอ้คิดว่าไปซะแล้วครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ ขาสั่นเลยนะครับหน้าสะบัดโดนซ้ายหนึ่งทีเอาแล้วครับสายฝน บวกด้วยศอกซ้าย
โอ้โหวันนี้คู่มวยนี่ซัดกันดุๆหนักๆเจ็บๆเลยนะครับเอาสายฝนฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ ขยับได้ไหม ยังตีไม่ได้นะครับ โอ้ค้างคาวแดงนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทีบซ้ายเข้ามาอีก สายฝนมาแทงขวาตีเข้าขวาทีหนึ่งเข้าซ้ายได้ทีหนึ่งค้างคาวแดงคืนได้เข้าซ้ายเหมือนกัน
ต้องลุ้นในแล้วนะครับจังหวะนอกเป็นรองครับแม่ในก็ โดนพลิกเหลี่ยมล้มลงไปครับเอาละครับตอนนี้สายฝนบวกศอกซ้ายเอา ไม่แน่ครับยังมีเวลา
ค้างคาวแดงก็ทะเลอทะล่าเข้ามาก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าสายฝนนี่ก็หมัดซ้ายตรงๆนี่ถือว่าใช้ได้นะครับศอกทัดมาอัดเข้าไปทีหนึ่ง กรรมการแยกออกมา
เอาละครับเดินเร็วขึ้นครับสายฝนเพิ่มความเร็วโดนกวาดล่างอีก ไม่ฟาครับลูกนี้ใช้การเตะกวาดล่างแทงขวาอีกหนึ่งที ฮิตนานแล้วยิงมาซ้าย แม่เดินเร็วขึ้นครับสายฝน
โดนปัดล่างอีกนะครับโอ้ เหลี่ยมแกดีจริงๆนะครับทางด้านค้างคาวแดง ค้างคาวแดงนี่มีแข้งซ้ายหนักมากนะครับสายฝนมีศอกซ้ายฟันมา วงในเข่าซ้ายได้ทีหนึ่งสายฝนเข่าขวาได้ทีหนึ่ง ยังไม่รุนแรงนะครับกรรมการแยกออกมา
ให้เร็วขึ้นอีก ยกขวาบัง ฟันศอกซ้ายขาเข่าแดงขวางหน้าออกซ้ายคืน ซ้ายแล้วคาเอาละครับดูครับ เหลี่ยมใน ชิงบิดใน เอาละครับสายฝนเริ่มขย่มตีได้บ้างครับเรียกเสียงเชียร์มา แรงอีก
ตอนนี้เริ่มขยับตีเข่าได้นะครับทางด้านสายฝน ถ้าตีได้นี่สนุกแล้วนะครับยกนี้ยกสาม ค้างคาวแดงเข้ามาพยายามกวาดล่างไม่ลงแล้วครับเข้าซ้ายสวยนะครับสายฝนครับแม่แข้งซ้ายค้างคาวแดง เข้าซ้ายไปทีหนึ่งแถม มาหมดยกที่สาม
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
20 บาทซื้ออะไรได้บ้าง ฮะ 20 บาท 20 บาทก็ได้แค่นี้ แต่ 20 บาทได้คอนเนตโตโอวัลติน อร่อยกับโอวัลตินเนื้อๆช็อกโกบอลแน่นๆ พร้อมช็อกโกแลตปลายโคน คอนเนตโตโอวัลตินแค่ 20 บาท อร่อยคุ้มสุดโคน
รู้ไหม นมโฟร์โมสต์นมโคแท้100%มีดีอะไร
มีน้ำนมที่เน้นคุณค่าสารอาหารจากธรรมชาติ ให้เราทำกิจกรรมสนุกๆกับครอบครัวได้แบบนี้
ด้วยน้ำนมโคแท้จากเกษตรกรไทย นมโฟร์โมสต์น้ำนมโคแท้100%ที่เน้นคุณค่าสารอาหารจากธรรมชาติ ด้วยมาตรฐานโรงงานระดับ Gold Standard จาก Royal Friesland นานาชาติ
ดื่มนมครับพ่อ
โฟร์โมสต์รสจืด นมโคแท้100%
พยาธิเบนด้า500ถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้ รับประทาน 1 เม็ด ครั้งเดียวถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้เบนด้า500 มีตัวยา มีเบนดาโซ กล่องสีเหลืองเบนด้า500อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มาดูภาพช้านะครับนี่แข้งซ้ายหลุดนะครับโดนแข้งซ้ายสายฝนคืน นี่นะครับศอกซ้ายศอกนี้แหละครับทำเอา มาสายฝนถึงกับสะดุ้งเลยนะครับ แล้วก็โดนหักเหลี่ยมลงไปอีกนี่สายฝนคืนเข้ามาได้ทีหนึ่ง เป็นภาพช้าๆนะครับ ยกต่อไปนี่ถือว่าเป็นยกสำคัญที่สุดนะครับของมวยไทยในยุคปัจจุบันนะครับยก4แข้งซ้ายทำงานกับค้างคาวแดงไปซ้ายเข้าไปก่อนแล้วนะครับ วงในตอนนี้สายฝนนี่ต้องอาศัยวงในแล้วครับเข่าเป็นหลักแล้วครับตอนนี้
เบียดใน ดูแล้ววงในน่าจะลุ้นได้มากกว่าอยู่วงนอกนะครับสายฝน ทีมงานปรับเกมสั่งลุยเดินชน เร็วขึ้นครับบังขวาจิ้มซ้ายเตะซ้ายค้างคาวแดงเอาคืนเกี่ยวคืนไม่ได้ข้างซ้ายมาโอ้โหลูกนี้ แม่ซ้ายหลังนี่แน่นเหลือเกินครับ
บอลกันไปสองแข้งเลยนะครับ สายฝนเสียหลักนี่โดนแข้งตามแต่วงในตอนนี้ยังแข้งกระตุกเข้าขวามาทีนึงเข้าขวาได้ทีนึง สายฝน แหมตอนนี้ก็ถือว่า เกมนี้นี่ได้ผลเหมือนกันนะครับสายฝนเอาเข้าอีกแล้วเข้าขวาทีนึง ค้างคาวแดงว่าไงสายฝนเข้าขวาเอา มา ออกมาดื้อๆแข้งขวาถีบเอา
โอ้
ล่วงโอ้โห
ย อะไรครับท่านผู้ชมครับ แม
โดน่
ทีจุกครับจุก
จุกมาจากเข่าแล้วนะครับ โอ้แล้วโดนถีบเข้าไปจังหวะเผลอ โอ้ แม่มีภาพช้าๆให้ดูอีก แน่นอนครับ โอ้สายฝน รัตนภานุนะครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่ 4 นี้อีกนะครับ
โอ้โหนี่ครับเสี่ยแขกพีเคนะครับผู้สนับสนุนคนสำคัญครับ ไปมอบสร้อยคอทองคำให้ นี่คือศึกมวยไทยเมกาไฟท์นัดประเดิมจอครับ ดุเหลือเกินครับพี่พอง
นี่แข้งขวามาก่อนนะครับสายฝนแล้วถีบมานี่โอ้โห
มันโดนอะไรฮะ
คือไม่ได้ระวังฮะ
จุก
อันนี้คือไม่ได้ระวัง
มันแบบจิกๆเข้าไปนะครับ
จิกเข้าไปที่ท้องเนี่ยคือถ้าเก็บท้องไม่ได้เกร็งเนี่ยนะคุณพิเชษฐ์
นี่ไง โอ้ย
ถีบทีเดียวเนี่ยล่วงเลยแหละครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยค้างคาวแดงเนี่ยช้ำมาจากเข่าแล้วด้วย
แม่แกหันหลังให้นี่เสียบุคลิกเลยนะ
<laughs> พอหันปั๊บนี่ถีบตามมานี่ไม่ได้ระวังนี่เรียบร้อยเลยนะครับ
โอ้โหอย่างหล่อเลยนะครับนักชกจากยะลาครับ